สวัสดีค่ะ ยายรัตน์พามาเบิ่งคุณนายตื่นสายเนาะ งามบ่นะ คุณนายตื่นสาย ลาวบานเต็มหนึ่งเลย ยายรัตน์พามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ นะ จั่งยายรัตน์สิถ่ายจั่งใดจั่งสิเห็นเบิดเนาะ พุ้นน่ะ ลาวบาน เต็มลาว สวยงามอีหลี ยายรัตน์สิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ อันนี้เป็นสองสี สวยมาก สวยมาก งามอีหลีเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ สมว่าลาวบานนี่ คุณนายตื่นสายอีกแล้ว หัวกะบาน บานสวยงามมากนะ ยายรัตน์จะให้เบิ่งมุมนี้ แล้วก็มาเบิ่งมุมนี้ ด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลัง สวยงามอีหลี สวยมาก มีใส่กระถาง อันนี้ดอก งามอีหลีเนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากๆ คนปลูกก็ชื่นใจ คนปลูกชื่นใจมากๆ เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด ดูเลย สวยงามมากๆ สวยจ